โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนเล่นการพนัน อ่ากราบสวัสดีค่ะ คุณแม่พามค่ะ
จ้าเจริญสุขเจริญธรรมค่ะ
ค่ะ <laughs> สบายดีนะคะแม่
อัดคลิปหรือยัง
อัดแล้วค่ะแม่
ก็เรื่อยๆ
ตั้ง
เรื่อยๆจ้า
<laughs> หนาวหนาวไหมคะแม่อยู่อยู่ทางโน้น
ก็บางวันก็หนาวบางวันก็ไม่หนาวจ้ะ
จ้ะ โอ้ถ้าอากาศเย็นมากก็สวดมนต์สวดอะไรจะนั่นเนาะ ต้องใส่เสื้อผ้าหนา
ก็ เอาผ้าห่มไปห่มแหละ เวลานั่งสวดมนต์ถ้าวันไหนหนาวจัดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ๆ <laughs> ค่ะ ก็
จ้า
ก็เดี๋ยวมีโอกาสจะไปกราบแม่พามถึงสถานที่อยู่เนาะค่ะ น่าจะเร็วๆนี้
ได้
ค่ะ
ยินดีมากเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นเป็นที่ที่นั่นเนาะแม่เนาะก็คือว่า
จ้า
ตัวเลขวันสุดท้ายเนาะแม่เนาะโค้งวันที่หนึ่งธันวาคมเช้าเลย เลขที่แม่ให้มาคือของหลวงปู่สวงนี่เข้าหนึ่งเก้าเนาะค่ะเนาะ เข้าหนึ่งเก้าค่ะ
จ้า แม่พาไม่ได้เล่าไม่ได้เล่าความฝันแต่ต้นให้ฟังที่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนเล่าให้ฟังนิดนึงนะ
จ้ะ
แต่ว่าเดี๋ยวกลัวคอมเมนต์อีกอะไรเงี้ยแต่จะเล่าให้ฟัง
จ้ะ
แม่พามฝันแต่ต้นงวดของงวดที่แล้วอะเนาะ
จ้ะ
ฝันว่าจับกบสีทองได้ตัวหนึ่งและก็นี้
โอ้
ที่ใต้ท้องกบอะก็มีเลขศูนย์เก้าอยู่ จับได้ตัวหนึ่ง
อืม จ้ะ
แต่ถ้าใครตีเป็นนะได้สามตัวตรงๆเลยนะคะตรงนั้น
จ้ะ
จับกบ เจ็ดเก้าก็ถูกแล้วเนาะศูนย์เก้า
จ้ะ จ้ะ
หนึ่งเก้าก็ยังได้เลย
โอ้แสดงว่า
ก็เลย
ฝันแม่น
ก็ฝันแม่นแต่ว่า ตีเอาไม่ถูกอะไรประมาณนี้แหละ
เพราะว่าก็ไม่ได้คุยเรื่องความฝันกันด้วยเนาะ วันนั้น
ใช่
เพราะว่า
ใช่
เพราะว่าก็ก็ก็ยังเป็นครั้งแรกอะค่ะที่ได้ได้คุยกันแล้วก็ได้สัมภาษณ์
ใช่ ก็ยังแบบ
จ้ะ
พูดอะไรก็ยังไม่ถูกไม่คล่องอะไรอย่างนี้ก็เลย จับจุดไม่ถูกอะไรประมาณนี้แหละ
<laughs> จ้ะ โอ้มีเลขเก้าศูนย์อยู่ที่ท้องกบโอ้ยมันได้สามตัวตรงๆเลยเนาะนี่
จ้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้าแม่พามจับกบขึ้นมาเป็นกบสีทองนะได้หนึ่งตัวแล้วกันนี้ก็หงายท้องก็ดูนะก็เห็นเลขศูนย์เก้าเต็มเต็มเลยนะ
โอ
นั่นแหละ
้ยเนาะถ้าพูดให้ เอฟ ซี ฟังเขาอ่า
เขาตีถูกนะสามตัวเลยแหละศูนย์เก้าเจ็ดอะไรนี้ทั้งสองตัวสามตัว
บาง จ้ะ สามตัวบนเลย สามฝันฝันเนี่ยฝันเนี่ยสำคัญเหมือนกันเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ข้างล่างตอนเช้าแม่ก็จุดธูปได้สามศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งเก้าเนาะเอ้ยปิงปองเนาะ
ก็ ใช่
จับปิงปอง
ขอขอหลวงปู่ขอหลวงปู่
จ้ะ
อธิษฐานจับเอาแหละ
ขอหลวงปู่สวงที่ที่อยู่สถานที่ที่แม่อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็แม่พามจะมีรูปลักษณ์หลวงปู่สวงอยู่ที่แม่พามเอาติดตัวมาด้วยที่อยู่พิษณุโลกที่ว่าแม่พามมีอยู่เนาะ
จ้ะ
ก็นี่แหละภาพนี้แหละที่ว่าเวลาอธิษฐานขอหลวงปู่ทีไรก็จะได้ทุกทีแต่ว่าบุญแม่พามก็ไม่ถึง
<laughs>
นานๆจะถึงสักทีนึงอะไรเงี้ยเนาะขนาดหลวงปู่ให้มาก็ยังไม่เชื่อเลยนะว่าเออใช่ไหมเนาะอะไรเงี้ยแต่ก็ขอหลวงปู่นะสามตัวก็ยังเคยได้เลยนะ
จ้ะ จ้ะ
หลวงปู่
แต่แต่จะว่าไปแล้ววันอ่าต้องตามโค้งสุดท้ายด้วยของหลวงปู่สวงนี้ก็แน่นอนปิงปองใช่ไหมแม่จับปิงปองเนาะ
จ้ะ ใช่ ใช่ก็ ใช่เพราะว่าแม่พามจับลูกปิงปองแม่พามก็จะอธิษฐานบอกหลวงปู่ว่า
ที่ปู่ให้หนึ่งเก้า
ให้มาจับมือของแม่พามนะอธิษฐานนะว่าให้จับตัวเลข
จ้ะ
สามตัวสองตัวแต่ส่วนมากจะได้สองตัวมากกว่าอะไรเงี้ยเนาะหลวงปู่ให้สองตัว
จ้ะ อ๋อหนึ่งเก้ากลับก็เก้าหนึ่งนะแม่เนาะ เนี่ย
คราวนี้ก็ต้องเอากลับไว้ให้พร้อมเลยนะถ้าไม่กลับอ่ะไม่มีใครกลับอีก
จ้ะ จ้ะ ไม่มีใครกลับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งโจพารวยก็หนึ่งเก้าไม่กลับเสียดายมากมาก ไม่เป็นไรเอางวดหน้าเอาใหม่เนาะค่ะแม่เนาะ งวดหน้ามันมีเดือนหนึ่งมีทั้งสองวัน
ใช่ ก็ ใช่ ก็แม่พามจะเล่าฝันให้ฟังแต่ต้นก็ฝันดีแต่ไม่มีตัวเลขนะ
จ้ะ
ที่ฝันแต่ต้น แม่พามฝันว่า เห็นพญานาค หนึ่งตัวเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะเรียกเออเห็นหนึ่งนั่นแหละ
หนึ่งอ่ะ
และคราวนี้ก็มีคนไปจับหางท่านอะ
จ้ะ
หลายคนเลยนะคราวนี้แม่พามก็ได้ไปจับหางท่านเหมือนกัน ท่านก็พาเลื้อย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 ลงผ่านหน้าวัดผ่านอะไรไปเรื่อยๆนะท่านพาไป
จ้ะ
ลงไปในถ้ำ
ค่ะ
ในถ้ำกว้างมากเลยนะ
ค่ะ
นั่นแหละก็เป็นความความฝันฝันแค่นี้ ก็ถือว่าฝันดีอะค่ะตรงนั้นแต่ต้นเลย
โอ้พญานาคสีอะไรอ่ะแม่
พญานาคจำไม่ได้ว่าเป็นสีอะไรจำไม่ได้ ความจำไม่ได้
อืม ได้ไปจับหางท่านเหรอคะ
ใช่จับหางท่านเลยนะจับหางท่านก็มีหลายคนนะก็ไปจับหางท่านเหมือนกันท่านก็พาเรื่อยๆเรื่อยๆไปผ่านหน้าวัด ผ่านไปหลายที่จนพาลงไปในถ้ำอะนะ
จ้ะ
ไปหยุดตรงถ้ำนั่นแหละ ก็ฝันแค่นั้นแหละค่ะเริ่มต้น
อ๋อ จับพญานาคก็ดีเนาะ
แต่ <coughs> นั่นแหละก็ให้ เอฟ ซี เขาตีเอานะอันเนี้ยแต่ว่าตัวเลขที่แม่พามฝันจริงๆก็เมื่อคืน
ค่ะ
เมื่อคืนเมื่อคืนแม่พามฝันว่า เห็นองค์องค์ทั้งองค์เทพ ทั้งทั้งยักษ์ยักษ์ผู้หญิงผู้ชายนะลอยอยู่บนท้องฟ้าแล้วก็
ค่ะ
พญานาค นั่นแหละทั้งเทพทั้งยักษ์ทั้งพญานาคนะที่แม่พามเห็นเมื่อคืนนี้
จ้ะ ค่ะ
แต่แม่พามก็เลยไปยืนอธิษฐานจิตขอพรท่านนั่นแหละในฝัน เสร็จจากนั้นก็เดินไปไหนต่อไม่รู้เดินเดินเดินไปเรื่อยๆ ก็ไปเจอบ้านบ้านคนเป็น ผัวเมียกันเขาก็มีลูกคนนึงแหละแม่พามก็เดินเข้าไปในบ้านเขา
ค่ะ
เขาก็เรียกให้นั่งนั่งแล้วคราวนี้เขาก็ปลูกต้นไม้มงคลเอาไว้นะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บแม่พามก็เลยมองไปที่ต้นไม้มงคลของเขา แม่พามก็เลยเห็นตัวเลข
อ
ตัวเลขหืนึ่งเจ็ดศูนย์
ม หนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์
ฝัน
ใช่แล้วก็ตัวเลขเจ็ดหกหกเจ็ดที่ที่แม่พามบอกแต่ต้นส่งไปให้นะนี่คือก็คือความฝันของแม่พาม
จ้ะ จ้ะ ก็คือ
นี่แหละตัวเลข
ที่ฝันได้เมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะ
ใช่ ส่วนอีกเลขที่สวด
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เป็นวันพระใช่ไหมแม่
ใช่ใช่
เออ
นั่นแหละ
แม่ฝันเมื่อคืนนี้ใช่ไหม
ใช่คืนวันพระนั่นแหละ
อ๋อ คืนวันพระอ๋อ แล้วก็ได้จับหางพญานาคด้วย
จับหางพญานาคนั่นก็คือแต่ต้นแต่ต้นงวดเลย
อ๋อ ต้นงวด
แต่ไม่มีตัวเลข
ไม่มีตัวเลขจับหางพญานาคพญานาคในนามเก้านามเก้านามหกก็ได้นะแม่บางคนก็ตีเป็นนามเจ็ดเนาะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แม่พามก็ไม่รู้
โอ้ยจับก็เจ็ดนะแม่ ถ้าจะตีไปแล้วคือจับก็เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดหกนี่แหละเอ้า โจจะตีแบบนี้นะ ถือว่าได้จับได้
ก็ถ้าใครถ้าใครตีได้ก็ลองตีดูเนาะ
จ้ะ เจ็ด
ส่วนอีก
จ้ะ แต่ว่าเอาเอาฝันของเมื่อคืนนี้เนาะแม่เนาะ
เอาฝันของเมื่อคืนแหละไม่ต้องตีหรอกเพราะว่าเลขมันก็น่าจะอยู่ตรงนั้นแล้วส่วนอีกอีกชุดหนึ่งก็เป็นเลขสวดธรรมที่แม่พามสวดธรรมที่บอก เอ่อบางครั้งที่ว่าแม่พามสวดก็เข้านะ
จ้ะ
เข้าส่วนมากจะหลุดแค่งวดเดียวก็สลับกันนะนะทั้งหลุดทั้งเข้าอะไรเงี้ยแต่งวดที่แล้วแม่พามสวดแม่พามสวดได้หกเจ็ดแปดกับหนึ่งแปดมันก็เลยมันหลุดไป แต่งวดนี้ที่แม่พามสวด
ค่ะ
แม่พามสวดออกมาได้เจ็ดหกเก้า กับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอะนะแม่พามสวดอะนะ
ค่ะ อันนี้สวดธรรมตั้งแต่สวดธรรมตั้งแต่ใกล้ๆจดต้นงวดแล้วค่ะเนาะ
นั่นแหละก็ แต่ต้นเลย แต่ต้นเลย ต้นงวดแต่ต้นเลยเพราะว่าแม่พามจะสวดแต่ต้นเวลาที่ว่า พอเลขออกแล้วประมาณวันหรือสองวันแม่พามก็จะสวดแล้วเพราะว่าถ้าเราไปสวดตอนหลังเดี๋ยวก็หาว่าไปเอาตามเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ
จ้ะ จ้ะ
นั่นแหละ
สวดธรรมสวดธรรมได้เลขอะไรนะแม่
ก็ที่แม่ สวดธรรมได้เลขเจ็ดหกเก้ากับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหกเก้าค่ะ
เจ็ดหกเก้า
แล้วก็
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
แล้วก็หนึ่ง
กลับให้เขาพร้อมเลยนะ
จ้ะ
ถ้าไม่กลับเดี๋ยวเขา
หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง แล้วก็กลับให้ก็หนึ่งเจ็ดค่ะ
จะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไม่เอาอีกเนาะ
ใช่ เดี๋ยวไม่เอาอีกก็คือให้กลับให้พร้อมเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางคนเขาก็ไม่เอานะเขาก็เอาแต่ ตัวเดียวไปเลยไม่กลับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จ้ะ
ก็จะพลาดตรงนั้นแหละ
ส่วนส่วนสามตัวสามตัวจอยมาก็เจ็ดหกเจ็ดเก้าแค่นั้นนะแม่เนาะ
ใช่
อ่ะตัดให้ด้วย จอยสามตัว
หกเก้าไม่ตัดเหรอหกเก้าไม่ตัดเหรอ
เอาตัดเลยเนาะ
มัน
ใช่
ถ้ามันเป็นเลขสามตัวมันเราก็ต้องตัดออกเป็นสามตัวนะถ้าพูดถึง
จ้ะ เจ็ดหก เจ็ดเก้าแล้วก็หกเก้านะคะแม่
แต่ว่ามันจะดูแบบเยอะเนาะถ้าเราไม่ตัดให้เขา
เออเดี๋ยวจะ
ถ้าเขาไม่ไปตัด
เออเดี๋ยวว่าไม่ได้เลย
อืม
อ่ะไม่ได้เลย อ่าซื้อแต่ <laughs> ซื้อแต่เจ็ดหก <laughs> ซื้อแต่เจ็ดหก เจ็ดเก้าไม่ได้เอา <laughs> หกเก้าก็ไม่ได้เอาเลยวะ
นั่นแหละ มันถึง เลขมันเยอะไงก็เพราะว่าเราตัดให้เขาอะไรเงี้ย
จ้ะ จ้ะ
นั่นแหละมันก็ดูเหมือนเยอะอะไรเงี้ยนะ
อันอันนั้นสวดธรรมที่เลขฝันนะแม่เนาะเอาเลขฝันเขียนก่อน เอาทีละสเต็ป
เขียนเลข
เลขฝันละ
เลขฝัน
จ้ะ
หนึ่งเจ็ดศูนย์
เห็นชัดเจนเลยนี่ไม่ต้องแปลมากหนึ่งเจ็ดศูนย์
เห็นชัดเจนเลยแม่พามองไปที่ต้นไม้มงคลนะก็มองเห็นเอ้าเขาเขียนเลขไว้เลย หนึ่งเจ็ดศูนย์
จ้ะ
อืม
เอ้าแม่มันก็ตรงกันนี่นี่กับเลขสวดธรรม
ก็ตรง
ตัดก็หนึ่งเจ็ดเหมือนเดิมนี่ตัดก็มีหนึ่งเจ็ดอยู่แล้วเนาะ
ตรงตรงกันเลย
แล้วก็เจ็ดศูนย์
แต่แม่พามก็ยังฝันฝันดีให้ฝันเห็นทั้งองค์เทพทั้งพญานาคทั้งยักษ์นะยักษ์ผู้หญิงผู้ชายนะลอยอยู่บนท้องฟ้าเลยอ่ะโอ้
โอ้ แม่หนึ่งศูนย์ตัดไหมไม่ต้องตัดหรอกเนาะจะออกจะมาไหมหนึ่ง
ไม่ต้องตัดแล้ว
เนาะ
ปล่อยเขาแหละแล้วแต่เขาจะไปตัดหรือไม่ตัดก็แล้วแต่เขาเนาะเราตัดเยอะมันก็เยอะอะ
เออตัด ตัดเอาเอง จอยจ้ะ ตัดให้แค่เจ็ดศูนย์กับหนึ่งเจ็ดนะแม่เนาะ เนี่ย
จ้ะ
มันซ้ำกันกับนี่ก็ถือว่า สวดธรรมกับฝันตรงกัน
ใช่
แต่ว่าได้จับหางพญานาคนี่นี่สำคัญนะคือฝันที่ต่องวดเลยเนี่ย
แต่
เนี่ย
ใช่เพราะว่าถ้าแม่พามฝันเอ่อต่องวดแต่ต้นนะคือต้นกับปลายจะแม่นมากเลย
นู้นะ
ต้นงวดกับปลาย
จ้ะ โอ
ส่วน้เลขของที่ว่าจะขอหลวงปู่สวงก็เป็นวันที่สิบหกตอนเช้า
จ้ะ ขอปิงปองหลวงปู่อีก
ก็ให้โทรหาแม่พามอีก
ได้ค่ะโอ้ยคุณ แม่พามฝันเนี่ย ฝันแม่นอยู่ ถ้าฝันอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เขาลองตามดูก่อนเนาะอันนี้คลิปที่สองแล้วค่ะแม่เนาะ
จ้า
อ่ะเฮงๆมันๆปังๆ
ก็ จะได้มาดูสถานที่เนาะถ้าเลขเข้าอะไรเงี้ยก็จะได้มาเที่ยวดูสถานที่ว่า
ไปไปแม่ไปไปอยู่แล้วจ้ะจะไปอยู่ ไปอยู่เพราะว่าไม่แน่อาจจะ
เพราะว่าจะได้ถ่ายลงคลิปให้เขาเห็นสถานที่ด้วยว่าตรงนี้ก็คือ เพิ่งสร้างเพิ่งพัฒนาพัฒนาขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ยังไม่ เจริญรุ่งเรืองเท่าไหร่อะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะตรงไหนนะแม่บอก เอฟ ซี หน่อยค่ะแม่สถานที่
ก็อยู่จังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
ค่ะสำนักสงฆ์ถ้ำนาคาน้ำทิพย์
ถ้ำนาคา
ตำบล ถ้ำนาคาน้ำทิพย์
จ้ะ
จ้ะ
ถ้ำนาคาน้ำทิพย์มาคิด
ไม่ต้อง ตำบลเสาธงอำเภอกันทรลักษ์อะค่ะ
จ้ะเดี๋ยวเขียนเบอร์โทรให้แม่ให้ เอฟ ซี ด้วยเผื่อใครจะไปทำบุญเนาะ ไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยช่วงปีใหม่เนี่ยคนจะ
จ้ะ ก็ได้ก็ได้มาเห็นสถานที่ก็เผื่อจะเห็นแล้วจะได้ช่วยแม่พามกับพระอาจารย์พัฒนาเนาะ
จ้ะ
ให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยจ้ะตรงนั้นในโครงการที่จะทำ
ค่ะ จ้ะ ไปเที่ยวด้วยเพราะว่าวันอ่าปีใหม่จะปีใหม่แล้วธันวาเนาะใครอยู่ทางอ่าศรีสะเกษอ่ะไปเที่ยวถ้ำนาคาดูซิเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยทำบุญ อ่าสร้างบารมีให้กับตัวเอง
อืมเคย เคยไปกราบกราบหลวงปู่สวงหรือยังนะคะวัดไผ่พัฒนาศรีสะเกษนี่แหละ
ไปหลายรอบแล้วนะแม่
อืมส่วนมากที่แม่พามไปกราบหลวงปู่สวงอะนะ
ไปละ จ้ะ
ก็ได้มานะจากตรงนู้นก็ได้นะนั่นแหละ
อืมจ้ะ
นั่นแหละ จ้ะ
เดี๋ยวนะแม่ถามอีกคำหนึ่งแม่สื่อกับ
ว่า
กับอ่าหลวงปู่สวงได้โดยตรงใช่ไหมคะแม่
ก็
เป็นการสื่ออันนี้ทำ
อืม ก็คือตั้งแต่ เริ่มต้นที่แม่พามศรัทธาหลวงปู่ก็คือนานมากแล้วสิบกว่าปีแล้วตอนสมัยแม่พามทำงาน
ค่ะ
แม่พามตอนแรกก็ไม่รู้จักหลวงปู่สวงหรอกคราวนี้ก็คือ มีเพื่อนอ่ะเขาก็เอาประวัติหลวงปู่สวงมา เล่าให้แม่พามฟังและคราวนี้พี่สาวเพราะว่าตอนนั้นพี่สาวมีกิจการอยู่ที่ภูเก็ต ก็เลยได้บูชาหลวงปู่สวงมา ก็พี่สาวนะเขาจะบอกว่าเขา จะเอารุ่นรวยรวยรวยแม่พามก็จะเอารุ่นนี้เหมือนกัน พอสั่งมาแล้วคราวนี้เหรียญที่แม่พามได้ก็คือ ไม่ได้ตรงตามที่สั่งไปกลับได้เป็นเหรียญไปตามทางสบาย จากบัดนั้นมานะแม่พามก็เอา เสร็จปุ๊บก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับแม่พาม
ค่ะ
จากที่ว่า คาถาปกติอะ จะไม่ให้เขาจะไม่ให้จดเอาไว้อะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ทีนี้เลยจดเอาไว้ติดหน้าเคาน์เตอร์ติดไว้อย่างดีเลยนะ
ค่ะ
พอเช้ามาคาถาหายไปไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอทั้งที่ติดไว้แน่นมากเลยนะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บ ก็เจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็คือ แม่พามขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อของนี่แหละที่นั่นก็ตำรวจเยอะ
ค่ะ
และคราวนี้ ก็จะโดนตำรวจจับแม่พามก็ไม่ค่อยมีตังค์แม่พามก็เลยอธิษฐานหาหลวงปู่นี่แหละ บอกว่าอย่าให้หนูเสียตังค์เลยอะไรเงี้ยเพราะปกติตำรวจภูเก็ตเขาก็จะจับแล้วก็จะเสียตังค์อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
พอไปถึงตำรวจขอดูใบขับขี่ขอดูรถว่าขาดไหมอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บเขาก็ไล่แม่พามไปเลยนะไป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 โหโล่งโล่งไปครั้งหนึ่งพอต่อมาก็เกิดปาฏิหาริย์อีกแม่พามกลับมาปฏิบัติธรรมที่พิษณุโลกก็จองตั๋วเครื่องบินจากภูเก็ตมาที่กรุงเทพ
<chuckles> ค่ะ
รถกลับจากกรุงเทพไปพิษณุโลกพอขากลับก็จองรถมาลงที่กรุงเทพกรุงเทพเครื่องบินไปภูเก็ตคราวนี้พอถึงเส้นทางที่พิจิตรแม่พามแขวนหลวงปู่สวงเอาไว้นะแม่พามกลับไปปฏิบัติธรรมเก้าวันกับพี่สาวน้องสาวสามคนคราวนี้มาถึงที่พิจิตรอะรถบัสเบรกแตกแบบคนขับรถคนในรถร้องกันกรี๊ดเลยนะ
ค่ะ
คนขับรถบังคับรถไม่ได้แม่พามก็นึกถึงหลวงปู่เลยนะบอกหลวงปู่ช่วยลูกทุกคนด้วยบนรถอะไรเงี้ยเนาะ
จ้ะ
และอยู่ดีๆอ่ะพอนั้นคนขับรถอ่ะบอกว่าอยู่ดีๆจากที่เขาบังคับรถไม่ได้อ่ะเขากลับบังคับรถได้อะไรอย่างเงี้ยนะแม่พามคิดว่าเป็นเอ่อปาฏิหาริย์จากหลวงปู่ที่ช่วยไว้ตรงนั้นให้ทุกคนรอดอะไรเงี้ยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เยอะมากเลยจากที่ว่าแม่พามสัมผัสกับหลวงปู่ได้อะไรเงี้ยค่ะตรงนั้น
อืมจำอันนี้คือเป็นการ
จากตัวเลขมงคล
จ้ะ
จากตัวเลขมงคลอ่ะก็ได้จากหลวงปู่สวงตลอดแต่แม่พามเป็นคนที่ไม่ค่อยมีดวงทางนี้ไงอะไรเงี้ยค่ะตรงนั้น
อ๋อค่ะแต่ว่าเวลาเวลาขอสื่อจากเป็นตัวเลขอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นปิงปองนะแม่เนาะ
ใช่แม่พามจะจุดธูป
เดี๋ยว
ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ระลึกถึงบูชาคาถาหลวงปู่สวง
ค่ะ ค่ะ
เสร็จปุ๊บก็จะบอก
แม่ แม่เดี๋ยวนะแม่อ่าเวลาวัดสถานที่แม่อยู่เนี่ยไกลจากวัดไพพัฒนาไหมคะแม่
ก็ประมาณร้อยร้อยยี่สิบสามสิบโลเนี่ยค่ะ
โอ
ก็จะไปก้ราบหลวงปู่
โอ้ร้อยสามสิบโล
ก็ไปใช่ประมาณนั้นก็ไปหลายรอบแล้วเวลาที่อยากจะไปกราบหลวงปู่ก็คือจะไปอะไรเงี้ย
จ้ะ
แต่ว่าแม่พามีรูปลักษณ์ของหลวงปู่สวงอยู่ที่ที่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาเนี่ยค่ะ
อ๋อจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงจะถามทางอีกทีหนึ่งนะแม่นะถ้าถ้า
นั่นแหละ จ้า
ถ้าไปอะนะไปไหว้หรือไปอ่าหาแม่ก็จะถามทางอีกที่หนึ่งทางหนึ่งเพราะว่า
จ้า จ้าจ้า
จากบุรีรัมย์เนาะก็วิ่งยาวบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์ศรีสะเกษ
ก็ต้อง
ตรงยาว
ต้องจับ จี พี เอส จับ จี พี เอส มาแหละถ้าพูดถึงนะบอกจุดจุดหมายปลายทางตรงนี้มาลงตรงนี้อะไรเงี้ย
จ้ะ ไกล ไกลจากไอ้ภูสิงห์ไหม
ก็หมายถึงที่แม่พามอยู่เหรอ
จ้ะ
ก็ไกลอยู่นะก็ประมาณร้อยกิโลละมั้งถ้าว่าถึงภูสิงห์ร้อยนั่นแหละไปถึงวัดหลวงปู่สวงก็ประมาณร้อยสามสิบโลนี่แหละ
เหมือนกัน อืมมันอยู่
ที่ว่า
อยู่ติดตรงไหนแม่อยู่ติดสุรินทร์หมอหรือไหนหรือว่าอยู่ติดชายแดน
ก็เกือบเกือบถึงสุรินทร์เพราะว่าแม่พามจะไปสองที่คือวัดไพรพัฒนาและที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง
วัดถ้ำวัดหลุนเหรอ
ก็อยู่เขต บ้านลุนนะจ๊ะ
อ๋อบ้านลุนบ้านลุนอ๋อเส้นในวันนั้นขับรถผ่านอยู่บ้านลุน
บ้านลุน เพราะว่าส่วนมาก ก็คือไปก็จะไปสองที่แหละเวลาที่ไปกราบหลวงปู่นะจะไปสองที่เลย
จ้ะ จ้ะ
จ้ะ
อืม
นั่นแหละเวลาที่ขอหลวงปู่ก็คือแม่พามก็จะอธิษฐานแล้วก็บอกว่าหลวงปู่มันมีลูกปิงปองอยู่ที่เนี่ยนะที่สำนักสงฆ์
ก็ จ้ะ
ก็จะบอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่หนูขอเลขมงคลสามตัวและสองตัวให้หลวงปู่มาจับมือหนูหน่อยให้จับตัวเลขเอาแบบตรงๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนส่วนใหญ่จะได้ใช่ไหมแม่
ส่วนใหญ่จะได้
อืม
ได้ค่ะส่วนใหญ่จะได้อะไรเงี้ย
จ้ะอืม
บางงวดนะแม่พามขอแม่พามก็ไม่ได้บอกใครนะก็เอาตั้งไว้พอว่าเลขออกมาโอ้ยออกตรงเป๊ะเลยอย่างงวดหกสามก็ตรงเป๊ะเลยนะแม่พามไม่ได้บอกใครเลย
<laughs> โอ้ โอ้หกสามที่ผ่านมาล่าที่ไม่ไม่นานมานี่เอง
ตั้งแต่เลขงวดหกสามงวดสี่สี่แล้วก็สี่หกน่ะได้
จ้ะ โอ
นั่นแหละ
้
ส่วนมากขอหลวงปู่จะไม่กลับตัวเลขนะแต่ว่างวดนี้กลับกลับตัวเลขก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอองวดนี้คือไม่ตรงเป๊ะ
แสดงว่า
คือกลับตัวเลขอะไรเงี้ย
แม่แสดงว่าถ้ำที่แม่อยู่เนี่ยจะเป็นถ้ำเกี่ยวกับของพญานาคเนาะถ้ำนาคา
ใช่
อืม
เป็นภูมิภูมิของพญานาคอะค่ะที่นี่แล้วก็ภูมิที่นี่จะเป็นภูมิดีมากเลยนะครั้งแรกที่แม่พามเข้ามาอยู่ที่นี่ก็จะฝันเลยนะ
จ้ะ จ้ะ
งวดที่ตัวเลขออกหนึ่งหกศูนย์แม่พามก็ฝันเลยฝันว่าเขาให้มะพร้าวมาหกลูกแม่พามก็ตีให้พวกเขาเลยนะ
จ้ะ
ศูนย์หกหกศูนย์คือแต่ไม่ได้ตีสามตัวนะคือตีสองตัวพอเลขออกมามันออกหนึ่งหกศูนย์พองวดที่สองแม่พามฝันเลขตัวเดิมแม่พามฝันเลขหนึ่งหกศูนย์
จ้ะ อืม ค่ะ
มันก็ยังมาออกหนึ่งศูนย์หกอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้เป็นภูมิของพญานาคอะค่ะ
โอ้ โอ้ความฝันนี้ก็แน่นอนเหมือนกันนะความฝันของแม่พามนี้
พญานาค นั่นแหละถ้าเราแบบเราปฏิบัติเราสวดมนต์ภาวนาและแผ่เมตตาให้เขาเขาบางทีก็ก็จะมาในนิมิตความฝันหรือบางทีแม่พามก็จะไปสวดสวดเป็นภาษาธรรมเขาก็จะสวดออกมาเป็นภาษาของเขานะแล้วก็เขาก็จะพูดเป็นตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนั้น้
โอ เป็นตัวเลข
ส่วนมากก็จะเข้านะ
จ้ะ
ส่วนมากก็จะเข้านะตัวเลขแต่เขาจะสวดออกมาเป็นเลขบางทีก็จะเป็นอย่างงวดที่ออก เก้าห้าหนึ่งแต่แม่พามสวดได้ศูนย์ห้าหนึ่ง
ค่ะ
ในงวดที่ออกศูนย์หนึ่งสี่เอ้ยหนึ่งสี่แม่พามก็สวดออกมาได้ศูนย์หนึ่งสี่อะค่ะวันนั้น
โอ้ค่ะแม่ ล่าสุดนี่คือหนึ่งสี่นะ
งวด
งวดที่ผ่านมา
ใช่ล่าสุดคือหนึ่งสี่ไม่ใช่อีที
ก่อน งว่ดก่อน
ที่ออกไปเมื่อล่าสุดนี้คือมันไม่เข้าแม่พามสวดได้ หกเจ็ดแปดกับหนึ่งแปดมันออกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
หกเจ็ดแปด
ใช่มีงวดที่โทรมาขอแม่พามไหม
ก็ ถ้ากลับเก้าถ้ากลับหกเป็นเก้ามันก็เก้าเจ็ดไงแม่
แต่ก็บอกแล้วเนาะว่าหกกับเก้ามันคือเลขตัวเดียวกันถ้าใครจับเป็นก็น่าจะถูกแหละ
โอ้ต้องตามนะแม่นะอย่างเงี้ยต้องตามตามแม่แล้ว เพราะว่าถ้าคนที่เคย
เพราะว่าแม่พามก็จะสวดทุกงวดนะสวดขอธรรมแต่ว่าจะสวดต้นงวดที่สวดขอธรรมอะนะ
จ้ะ จ้ะ
นั่นแหละต้นงวด
แต่งวดนี้
ส่วนเลขความฝันมันก็จะตามมาทีหลังมันก็จะฝันบางทีก็ฝันแม่นบางทีก็ฝันไม่แม่นอะไรเงี้ยแล้วแต่ที่ว่า
ได้ จ้ะ
เราจะตีด้วยบางทีเขาก็มาบอกเป็นตัวเลขเลยอะไรเงี้ยนะ มันก็มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง
แต่ว่า จ้ะแต่ยังฝันจับหางพญานาคเนี่ย ว้าว
<laughs>
จับเจ็ดอะ
เอาจริงๆ
ไม่รู้ล่ะเจ็ดเก้าเจ็ดหก
ก็ไม่รู้แล้วแต่ ไม่รู้แล้วแต่คนจะตีอะเนาะก็บอกว่าโอ้ฝันดีนะฝันเห็นพญานาคอะไรเงี้ยแล้วเมื่อ
จ้ะ เมื่อ
แล้วเมื่อคืนก็ยังมาฝันอีกนี่แหละฝันเห็นทั้งพญานาคทั้งยักษ์ทั้งเทพเลยนะ
โอ
อง้ค์เทพ
ฝันดีนะเนี่ย ฝันดีมากๆ
ก็งวดนี้แม่พามก็คิดว่า ถ้าเกิดเขาจะให้สร้างให้พัฒนาก็ตัวเลขก็จะจะต้องเข้าอีกอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่ามันจะ
โอ้ยสาธุ
มีหลายตัวอะไรเงี้ยเนาะเลขแต่เราก็ไม่รู้ว่าตัวไหน
จ้ะ
อะไรเงี้ย
จ้ะ
<coughs>
ก็ก็ค่อยๆเป็นค่อยไปนะแม่เนาะ ค่อยเป็นค่อยไปเอา
ใช่ใช่
ก็ ยังไงก็จะต้องหาโอกาสไปกับแม่พามเนาะไป อ่าถ้ำนาคาโอ้ยเขียนก่อนลืมชื่ออยู่เนี่ยไม่ค่อยจำเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ำนาคาเลยแม่
แต่ เขียนเขียนไว้สิเขียนไว้สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาน้ำทิพย์
อ่ะ สำนักสงฆ์ สำนักสงฆ์
ถ้ำนาคาน้ำทิพย์
ถ้ำ นาคา น้ำทิพย์ เปิด จี พี เอส ก็รู้เนาะ
รู้
น้ำทิพย์นะคนความจำไม่ค่อยดีอายุมากว่าหลงหลงลืมลืมนะ สงสัยกินยาลืมนั่นลืมนี่
ตัวเอ่อของของพระอาจารย์ส่วนมากก็จะเข้าเหมือนกันนะท่านก็จะเป็นความฝันหรือว่าเขาก็มาบอกอะไรเงี้ยนะของพระอาจารย์ครูบาอาจารย์แม่พามนี่แหละ
<laughs> จ้ะ จ้ะ โอ
เจ้าสำนักสงฆ์ที่นี่แหละ
้ ถ้าถ้าตามโค้งสุดท้ายก่อนนะแม่เนาะเดี๋ยวรออีกวันไหนที่ว่าวันที่สิบหกเช้าหรือว่ามีความฝันพระอาจารย์ยังไงก็จะรบกวนความฝัน
จ้ะ
อ่าพระอาจารย์ด้วยเด้อ
ได้ได้
จ้ะ
ก็ นั่นแหละเนาะวันที่สิบหกให้โทรหาแม่พาใหม่ตอนเช้า
ได้ค่ะค่ะ
เพราะว่ามันคงไม่มีความฝันอะไรมาแล้วถ้าฝันอีกมันก็คงจะหลอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแม่พามคิดว่าน่าจะใช่แล้วแหละตัวเลขนี้
จ้ะ จ้ะถ้ายังไงแม่ก็ไลน์มาไลน์มาได้เลยนะคะแม่ทุกเมื่อทุกเวลานะคะแม่
จ้ะ จ้ะ ได้ได้ถ้าถ้าฝันอะไรเดิมๆซ้ำๆก็จะไลน์ไปบอกจ้ะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะเหมือนการย้ำเนาะเผื่อท่านมาตอกย้ำให้ว่าเออตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ชัดเจนแล้วอย่างเงี้ย
จะได้
ค่ะ
จะได้สร้างให้เจริญรุ่งเรืองเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสักทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าโครงการก็มีอีกเยอะนะที่ยังขาดเหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ
จะทำ จ้ะ ได้แม่ได้
จ้ะ
ยังไงได้ไปถ่ายทำสถานที่จริงแล้วก็จะได้ลงอ่าคลิปให้ด้วยนะแม่เนาะ
ได้ เขา เอฟ ซี เขาก็จะได้เห็นสถานที่ด้วยว่าเออเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จ้ะ
ถ้าเราพูดไปปากเปล่าอย่างนี้เขาไม่เห็น
จ้ะ
บางคนก็อาจจะเชื่อบางคนอาจจะไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะตรงนั้นอ่ะ
จ้ะ ได้
จ้า
ไม่ไม่น่าจะเกินปีใหม่จะไปอยู่ก่อนปีใหม่
จ้า ได้ได้จ้า
จ้ะเอาขอขออ่าสุดท้ายแล้วขอให้คุณแม่อวยพรให้
จ้า
เอฟ ซี โจพารวยหน่อยค่ะแม่
ก็แม่พามก็ขออวยพรให้กับ เอฟ ซี ที่ชม ช่องโจพารวยโชคดีกับตัวเลขของแม่พามที่บอกไปก็คือเป็นแนวทางนะคะ ถ้าเราจะมีบุญโชคดีกับตัวเลขก็คือเป็นรากฐานบุญที่เราเคยสร้างมาในอดีต ก็จะส่งผลให้เราได้โชคตรงนั้นบอกเลขตัวไหนไปก็ถูกอะค่ะตรงนั้นก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านนะคะ
ค่ะกราบขอบ
ตัวเลขหลวงปู่สวงก็
จ้ะ
วันที่สิบหก แม่พามก็จะอธิษฐานขอให้ครั้งนะคะติดตามเอานะคะตรงนั้น
ติดตามทางช่องไว้นะคะตอนเช้าค่ะเช้าวันที่สิบหก
ค่ะ ตอนเช้า
จ้ะจะรีบลงคลิปให้จ้ะ
สิบหก จ้า
แล้วก็เบอร์โทรคุณแม่ก็ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สอง แปด แปด ห้า สอง ศูนย์เด้อค่ะ เบอร์แม่พาม
จ้า จ้า
ไม่แห้งจ้ะอ่ะบอกเบอร์โทรไปเผื่อว่าผู้ใดใครสนใจยังใดก็จะได้โทรไปหาแม่ร่วมบุญสร้างกุศลเนาะมีโชคมีลาภมีหมันนะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะกราบกันนั้นโจพารวยก็ขอกราบขอบพระคุณ
ก็
แม่พามหลายๆเด้อให้ตัวเลขขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า จ้า
เดี๋ยวยังไงขอบพระคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
คลิปนี้ยาวหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าเป็นคลิปครั้งแรกเราก็จะได้รู้ความเป็นมาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขของอ่า แม่พามค่ะ สวดธรรมนะสวดธรรมได้เจ็ดหกเก้าค่ะ สองตัวเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะตัดเอาเจ็ดหกเจ็ดเก้าหกเก้าเนาะค่ะ แล้วก็ฝันเห็นตัวเลขเลยหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะจาก อย่าอย่าลืมกลับด้วยค่ะอันนี้ แล้วก็ อ่าสวดธรรมได้ตรงกับเลขที่จับหางพญานาคที่แม่พามฝัน จับหางพญานาคเนาะแต่โจพารวยตีเป็นเจ็ดหกเจ็ดเก้าแล้วค่ะ จับกับเจ็ด เนาะ หางกับหนึ่ง พญานาคกับหกกับเก้าเนาะโจพารวยตีไปจังสั้นเนาะค่ะเนาะก็ขอให้มิโซมิลามิมานสุภุสุคนเนาะค่ะ ในวันนี้เดี๋ยวจะตามความอ่าตามหลวงปู่สวงตอนเช้าเนาะ ตอนเช้าของวันที่สิบหกอีกทีหนึ่งค่ะเพราะว่างวดที่แล้วปิงปองหลวงปู่สวงให้สิบเก้าเลขออกเก้าหนึ่งนะคะ เบอร์เบอร์โทรแม่พามเนาะผู้ใดอยากร่วมบุญ ที่ สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาน้ำทิพย์นะคะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สอง แปด แปด ห้า สอง ศูนย์ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่พามหลายๆเด้อจ้ะให้ตัวเลขลงช่องนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนในโจพารวยแม่เด้อค่ะเป็นกำลังใจนะคะผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ให้ถูก ทุกงวด <laughs> โชคมีลาภมีหมานทุกงวดเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ